สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกรีน อัษฎาพรเล่าทั้งน้ำตาความจริงเรื่องพ่อทำให้มองความรักเปลี่ยนไปคิดไม่อยากแต่งงานโด่งดังมาแรงในบทบาทของรำนำจากละครเรื่องกระเช้าสีดาอยู่ณขณะนี้เลยทีเดียวครับสำหรับสาวกรีน อัษฎาพรที่ก้าวแรกที่เธอเข้ามาสู่วงการที่ยังเป็นภาพติดตาติดหูใครๆหลายคนก็คือนักฝัน เอ เอฟ ที่เรียกได้ว่าคือบันไดขั้นแรกจากการประกวดร้องเพลงที่กรีนค่อยๆก้าวเข้ามาสู่วงการบันเทิงจนดังตอนนี้ในด้านการแสดงทำให้ชีวิตของกรีนมีแต่งานและงานมาตลอดเช่นเดียวกับความรักเช่นเดียวกันทุกครั้งที่เกิดขึ้นก็เพราะจากงานที่ได้ทำและมาเจอกันเมื่อได้มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในรายการ Club Friday Show กรีน อัษฎาพรได้เปิดเรื่องราวในชีวิตพร้อมความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจสำหรับกรีนแล้วงานมักนำพาความรักเข้ามาเสมอถามว่าความรักครั้งแรกเกิดขึ้นได้ยังไงเอ่ยกรีนตอบว่าเพราะเราได้ร้องเพลงกับพี่เขาก็เลยมีความรู้สึกที่ดีต่อกันเป็นความรักที่เกิดขึ้นในบ้าน เอ เอฟ แต่มันเกิดกระแสเพราะมีซีนที่แบบบังเอิญนิ้วไปเกี่ยวกันเป็นกระแสที่หนักมากจนถึงขั้นต้องมานั่งคุยกันแล้วว่ายังไงและเมื่อมาสู่บ้านหลังใหม่ที่เป็นช่องใหญ่ความรักครั้งใหม่ก็บังเกิดขึ้นเป็นนักแสดงที่ดังมีความสามารถพอได้รู้จักกับพี่เขาพี่เขาก็น่ารักแล้วก็ดูแลแบบดีเลยเหมือนเขาเป็นคนผลักดันเราด้วยละครเรื่องแรกเราก็ไม่ได้เล่นเป็นนางเอกนะคะเล่นเป็นตัวห้าตัวหกเลยก็ได้พี่เขาแหละค่ะพี่ช่วยแนะนำช่วยให้รู้จักผู้ใหญ่มากขึ้นก็คือผลักดันให้เราได้บทที่ดีต้องขอบคุณพี่เขาจริงๆอันนี้ที่ทำให้เรามาไกลได้ถึงขนาดนี้ถามว่าแล้วเลิกกันเพราะอะไรกรีนตอบว่าฝั่งโน้นเขาก็บอกเหมือนกันว่าเขาเป็นคนใจร้อนอารมณ์ร้อนหรือพูดจาไม่ดีแบบพูดเลิกเลิกไปเลยในช่วงที่ทะเลาะกันแต่ใจอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นหรอกสาเหตุมาจากเรื่องเดียวกันไหมได้ดูเทปของพี่เคลลี่นะคะถามว่ากับรักครั้งใหม่เจอกันได้ยังไงกรีนตอบว่าถ่ายละครด้วยกันค่ะถามว่ามีความหวาดกลัวไหมว่ามันจะมีความยากอะไรอีกหรือเปล่าเวลาที่ทุกคนจับตามองเราก็อย่างไปทานข้าวก็ต้องนั่งแบบมุมๆหน่อยเห็นธันวาเองเป็นคนที่คุณพ่อยอมรับเพราะเขาจะโทรคุยกับคุณพ่อเราตลอดซึ่งกรีนก็ไม่รู้ด้วยถึงขนาดที่คุณพ่อได้ฝากดูแลตัวเรากับเขาให้เขาดูแลเราด้วยปัญหาหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องความรักของกรีนได้ก็คืออยู่ๆคุณพ่อก็จากไปกระทันหันแล้วปัญหาการเงินก็เข้ามาก็เลยขายรถไปแล้วก็มีเงินที่ยังติดค้างอยู่จะต้องใช้คืนเกิดขึ้นมาสามสิบล้านตอนนั้นคือโอ้โหตกลงเยอะมากหลังจากที่คุณพ่อไม่อยู่ทำให้เกิดมีครอบครัวอื่นๆเกิดขึ้นมาอีกคือถ้าพูดกันตามตรงคุณพ่อมีครอบครัวที่ซ้อนกับคุณแม่มาโดยตลอดใช่ค่ะนี่คือจุดเปลี่ยนที่ว่าทำให้เราไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักแม่คือเป้าหมายใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราเพราะว่าหลังจากที่คุณพ่อไม่อยู่คือเราเหลือแม่แค่คนเดียวอยากจะทำให้เขามีความสุขที่สุดถึงแม้ว่าเขาไม่ต้องการแต่ว่าก็อยากจะทำให้ดีที่สุดถึงขั้นว่าเราไม่คิดว่าเราอยากจะแต่งงานด้วยซ้ำท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ